สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เค้กจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ how to แต่งหน้าให้ไวภายใน 10 นาทีนะคะ คือต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ รวมถึงครอบครัวเค้กจะรู้เลยว่าเค้กเป็นคนที่แต่งหน้าไวมากนะคะ ในทุกเช้าเค้กใช้เวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้นในการแต่งหน้า เดี๋ยวเราจะมาแชร์เคล็ดลับกันนะคะ ว่าเราใช้อะไรในการแต่งนะคะ และแต่งยังไงให้ได้ไวภายใน 10 นาที จะบอกว่ารวมการทาสกินแคร์ด้วยนะคะ และนี่กระเป๋าเครื่องสำอางของเค้ก เดี๋ยวเค้กจะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าภายในเค้กใช้อะไรบ้างนะคะ เราดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ สิ่งแรกที่เราจะลงก่อนลงสกินแคร์ทุกครั้งนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Laneige นะคะ ลิปบาล์มทำให้ปากชุ่มชื้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น First Care นะคะของซาวาซูนะคะ ตัวเด็ดตัวดังที่หลายคนแนะนำมานะคะว่าดีใช้ทุกวันนะคะ ใช้ง่ายไม่ต้องคิดอะไรมาก ขั้นตอนต่อไปนะคะเซรั่มค่ะ ตอนเช้าเค้กจะเลือกใช้ Bioderm Life Plankton นะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ แข็งแรงนะคะ ใช้จนแบบเกือบจะหมดแล้วทุกคน ขวดเหลือแค่นี้ ตัวนี้นะคะใช้ตอนเช้าคือหน้าไม่มันนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เขาช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ หลังจากแบบผิวเจอมลภาวะเจอการกดสิวต่างๆนะคะ คือตอนเช้าทุกคนขั้นตอนจะไม่เยอะนะคะ เราจะใช้แค่ 4 ตัวนะคะ และนี่ก็คือเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ เค้กชอบของ CeraVe มากๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ใช้แล้วหน้าไม่มันทุกคน ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือกันแดดนะคะ ในวันที่ไม่ได้เจอแดดหนักมากนะคะ อย่างเช่นเราทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่ในร้านอย่างหัวเค้กทำงานในร้าน ไม่ได้เจอแดดหนักเค้กจะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าวันไหนเจอแดดหนักมากๆนะคะ เค้กจะเลือกใช้เป็นตัวที่ SPF สูงกว่านี้ PA บวกบวกกว่านี้ อย่างเช่นตัว La Roche อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสำหรับวันธรรมดานะคะ ผิวหน้าจะแบบว่าเย็นๆนะคะ ตัวนี้เขาจะแบบใช้ง่าย ผิวไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ ใครชอบใช้กันแดดที่ไม่เหนียวเหนอะหนะต้องตัวนี้เท่านั้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับคนที่ทำขนตาอย่างเค้กนะเราต้องมีตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ เป็นแปรงปัดขนตาอ่ะปัดเข้าไปค่ะทำขนตาแบบว่าไม่พันกันอารมณ์เหมือนเราหวีผมทุกคนเราต้องหวีตอนเช้าต้องหวีกัน ต่อไปนะคะในโหมดเครื่องสำอางต่อกันเลยค่ะ นี่กระเป๋าเครื่องสำอางตัวที่เค้กรักมาก ซื้อมาไม่นานนะคะใบนี้แต่ใช้ดีมากๆเลย เป็นกระเป๋าที่แบบว่าใส่ของได้จุกๆนะคะ เยอะมากทุกคนดูยัดทุกอย่างลงไปนี้ได้หมดเลย แน่นเอียด ตัวแรกนะคะที่เค้กจะใช้ก่อนลงรองพื้นทุกครั้งนะคะ จะเป็นนี่นะคะ Urban Decay นะคะ All Night นะคะ เป็นตัวที่เหมือนเป็น primer ทุกคนที่สามารถทำให้หน้าเราอะติดทนนานนะคะทั้งวันฉีดลงไปแบบนี้เลย ประมาณ3ฉีดก็ได้ค่ะ น่าจะรู้สึกแบบชุ่มชื้นตบ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นรองพื้นนะคะ ตัวเด็ดตัวดังนะคะชูเอมูระนะคะ เป็นรองพื้นที่เหมาะสำหรับทั้งผิวมันแล้วก็ผิวผสมเลย ซึ่งตัวเค้กเองจะเป็นเมื่อก่อนเป็นคนผิวที่มันมากทุกคน แต่หลังๆมานะคะ อยู่ๆผิวก็กลายเป็นผิวผสม เหมือนมันมีความแห้งขาดน้ำอะค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ฟองน้ำ ในการพับเข้าไป หลังจากลงรองพื้นเสร็จนะคะ เค้กจะไม่ทาแป้งโดยทันที เค้กรู้สึกว่าเหมือนแบบอยากให้เวลารองพื้นมันมีความเซ็ตตัวก่อน ระหว่างที่เรารอทาแป้งนะคะ เราก็จะแต่งหน้าเพลินๆไปนะคะ เริ่มจากการเขียนคิ้วตัวนี้เลยค่ะ Brow It นะคะ เป็นที่เขียนคิ้วที่รักมากใช้เกิน10แท่งค่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งใช้จนเยินนะคะ เคสนะคะ ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น เราใช้2ตัวนี้นะคะ เริ่มจากการเขียนคิ้วตรงนี้ก่อน เขียนค่ะ เราจะวาดกรอบให้คิ้วนะคะ เพื่อการเขียนคิ้วได้ง่ายขึ้น คือตอนเช้าเราไม่ได้มีเวลาเยอะในการแบบมาวาดเรียงเส้นอะไรแบบนี้ทุกคน เขียนกรอบให้คิ้วก่อนนะคะ เพื่อให้เราระบายสีในคิ้วง่าย ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราใช้ตัวนี้ต่อค่ะ เคส อันนี้คือซื้อมาประมาณ 8 ปีแล้ว 8 ปีจริงๆค่ะ ใช้ยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าอ่ะเราใช้2อันแล้วกัน วันหนึ่งใช้อันนึง วันหนึ่งใช้อันนึง แล้วแต่ว่าอ่ะอยู่ที่ไหน อยู่บ้านไหนก็ใช้อันนั้น แต่จะบอกว่ามันใช้ได้นานมาก แล้วเลือกสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ในการทาตรงปลายคิ้วตรงนี้ ส่วนสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เราจะทาตรงแบบหัวคิ้วนิดนึง และตรงนี้เราใช้ไฮไลท์ลงมา ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้พู่กันที่เขาให้มานะคะ แถบตรงสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วาดตรงโค้งคิ้วนะคะ ปัดลงมาเป็นการ shading ไปในตัว นี่ ให้คิ้วนะคะ มันดูแบบ มีความเชื่อมกับจมูก ทำให้ดูมีสันจมูกมากขึ้นนะคะ เคจะใช้ฝั่งนี้นะคะ ในการปัดคิ้ว ทำให้คิ้วดูแบบธรรมชาติมากขึ้น ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเค้กไปเขียนต่ออีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวที่สามารถปัดคิ้วให้มีความฟูขึ้นได้นะคะ เค้กจะปัดหัวคิ้วประมาณนี้ ตัวนี้เป็นยี่ห้อโลม แอนด์ ND เหรอ อ่านไม่ออกอะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าโลแมนหรือโลมแอนด์ ND มีคนแบบบางคนก็เรียกแบบโลแมน บางคนก็เรียกแบบโลมแอนด์ ND ใครเรียกแบบไหนฝาก comment มาหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ หัวคิ้วจะแบบมีความแบบตั้งขึ้นนะคะ เหมือนจะเป็นตัวล็อกคิ้วค่ะ และนี่นะคะเป็นตัวเด็ดตัวดังอีกเช่นเคยนะคะ Kate Eyebrow นะคะ เป็นตัวที่ปัดขนคิ้วให้มีสีเข้ากับสีผมอย่างตอนนี้นะคะ เค้กสีผมจะแบบออกน้ำตาลอ่อนๆ เราจะเลือกใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เค้กใช้เบอร์ BR2 ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการปัดแป้งแล้ว แป้งที่เค้กเลือกใช้ช่วงนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยทุกคน Cover Mark นะคะ เป็นตัวที่ สามารถคุมมันได้ดีมาก แล้วก็ทำให้หน้าผ่องหน้าเนียนนะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่งใช้มาไม่นานมีคนแนะนำมานะคะ รุ่นพี่เค้กพี่ใบเตยแนะนำมา จริงๆตลับของเขาจะเป็นตลับสีชมพูนะคะ แต่ช่วงที่ไปซื้อคือตลับหมด ฟองน้ำเขาก็จะแบบดีมาก สามารถแท็บบนใบหน้าได้เลย แต่ถ้าใครนะคะที่อยากให้หน้าแบบมีความ ธรรมชาติมากขึ้น เราสามารถใช้แปรงปัดแทนได้ค่ะเค้กจะมี 2 ตัวนะคะ 2 สีนะคะ สีนี้คือสีอ่อนนะคะ และนี่สีเข้มนะคะ สีเข้มจะเป็น SN50 นะคะ ส่วนสีอ่อนจำเบอร์ไม่ได้ เป็นเบอร์ขาวมาก ตัวนี้เค้กจะใช้บริเวณภายในหน้านะคะ เหมือนเป็นการไฮไลท์ภายในตัว ตัวที่เป็นสีเข้มเราจะทากรอบหน้า คือตอนเช้าเราไม่มีเวลาเยอะใช่ไหม ตอนแต่งจริงอะเค้กใช้เวลาแบบเร็วมากในการแต่งหน้า เพราะว่าเราใช้ตัวเนี้ยเป็นการแบบ shading ใบหน้าไปในตัว สีอ่อนเราจะทาภายในหน้านะคะ ส่วนสีเข้มเราจะทากรอบหน้า นี่นะคะ ต่อไปเราจะใช้ตัวสีเข้มนะคะ อย่างที่บอกเป็นเบอร์ SN50 เค้กจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการทากรอบหน้านะคะ เป็นเหมือนการ shading มาในตัว สีเขาจะเข้มขึ้น ทาตรงบริเวณกรอบหน้าทุกส่วน บริเวณที่เราไม่ได้ทาตั้งแต่แรก เห็นไหมทุกคน สีมันจะมีความต่าง ส่วนตัวนี้นะคะ เค้กใช้เป็นแปรง Real Techniques นะคะ ในการ highlight shading นะคะ นี่ shading บริเวณจมูก ใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็นการปัดแป้งมาในตัว โดยไม่ต้องใช้ shading ขั้นตอนต่อไปหลังจากลงแป้งนะคะ เราจะลงเป็นตัวนี้เลย hourglass นะคะ Ambient Lighting Infinite Powder นะคะ เป็นตัวที่สามารถทำให้หน้านะคะ มีความแบบ มี glitter เบาๆนะคะ มีความแบบว่าหน้าใสหน้าผ่องนะคะ ยิ่งออกแดดนะคะ ยิ่งมีแสงตัวนี้คือทำให้หน้าแบบสวยมาก นี่นะคะเค้กจะใช้แปรงนะคะ ปัดไปทั่วใบหน้าเลย บางคนอาจจะใช้แค่ไฮไลท์แต่สำหรับเค้กเป็นคนผิวขาวนะคะ เราใช้ทั่วใบหน้าได้ทำให้ผิวหน้าแบบเฮ้ยมันดูแบบไม่มีความแบบเป็นแป้งเกินไปนะคะ ตัวนี้ทำให้แป้งนะคะ ดูแบบ blend เข้าด้วยกัน ต่อไปนะคะจะเป็นตัว blush on นะคะ รุ่น Ambient Lighting Blush นะคะ สี Mood Exposure นะคะ ตัวนี้สีสวยมากทุกคนดูสีของเขา ดีงามไหมคะ เป็นสีที่สามารถใช้ได้ everyday look เลย นี่ ปัดค่ะ แล้วที่สำคัญคือชอบตรงที่แบบเราแปรงปัดอะทุกคน แล้วฝุ่นมันไม่ร่วงอะมันไม่มีฝุ่นร่วงลงมาเห็นไหม ไม่มีเลย อ่ะ ปัดประมาณนี้นะคะ ปัดไปที่แก้มตรงกลางเล็กน้อย จะปัดเยอะก็ได้ สีเขาแบบว่าไม่กระตกกระตากดูดี ดูแบบดูดี ดูคุณหนู จากนั้นนะคะ เค้กจะใช้ตัวนี้ในการ blend เหมือนกัน ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ในการทาตาเค้กจะใช้ตัวนี้เลย เป็นตัวที่ใช้มายาวนานมากใช้มาประมาณ 8 ปีเช่นกัน ตัวนี้นะคะ ใช้ซื้อแต่มหาลัยทุกคนดูสภาพเยอะมาก ตัวนี้แบบ ผ่านแบบทุกสมรภูมิรบมาแล้ว วิธีการง่ายๆนะคะเค้กจะใช้นิ้วนะคะ ในการปาดตอนเช้าแล้วไม่มีเวลาเยอะใช่ไหม เอาเลยค่ะ เริ่มจากสีอ่อนก่อนนะคะปาดสีออกก่อน สีอ่อนนะคะ แต้มตรงนี้ไปประมาณนี้ ทาตรงนี้นะคะ1จึก1จึกประมาณนี้ เหมือนกัน1จึกนะคะ ด้านล่างก็1จึก ไล่สีไปเลยค่ะ ส่วนสีที่เข้มขึ้นนะคะ ปัดไปตรงกลาง เราจะไล่อ่อนไปแก่นะคะ ตรงนี้ตรงกลางนะคะ สีเข้มขึ้น อ่อนเข้มนะคะ และตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีเนื้อนะคะ ที่แบบว่าเข้มสุดๆ ทาตรงริมสุด แล้วอย่าลืมทาด้านล่างด้วยเพื่อให้ตามันลิงก์กัน นิ้วอะจิ้มๆไปเลยค่ะ สภาพก็จะเละเทะประมาณนี้ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นเราสามารถใช้แปรงอะปัดเกลี่ยๆกันได้ จากนั้นนะคะ เค้กจะใช้แปรงนะคะ ในการ blend นะคะ เค้กใช้ของ Eco 2 นี่ ตัวนี้นะคะ สามารถ blend ได้อย่างเร็วมาก เริ่มต้นจาก โคนตาอย่างนี้นะคะ ปัดเลยค่ะ นี่ blend เข้าหากันค่ะ มาข้างล่างต่อ ต่อจากทางนี้ ปัดปัดปาดเข้าไป นี่นะคะ หลังจากที่เราทาอายแชโดว์เสร็จแล้ว เราก็ปัดขนตากันต่อ นี่ทำให้ขนตาเรียงตัวอีกรอบหนึ่ง เค้กจะใช้ตัวสีนี้นะคะ ในการปัดใต้ตา สีน้ำตาลอ่อนประมาณนี้ เขียนขอบใต้ตา นะคะเค้กจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น palette ที่สามารถใช้ไฮไลท์หน้าได้นะคะ ตัวนี้เป็นของเบคก้านะคะ สภาพก็คือใช้จนเยินมากทุกคนหลุดออกมาแบบนี้ แล้วก็สวมเข้าไป เค้กจะใช้ตัวไฮไลท์ด้านล่างนะคะ เค้กจะใช้ตัวไฮไลท์ตัวนี้ในการไฮไลท์ใต้ตา ให้มีความวิ้งแบบธรรมชาติ ตัวนี้เขาธรรมชาติมาก ใช้นิ้วเลยค่ะ ถูไปใต้ตาอย่างนี้ และนี่ใช้ตรงกลางตาให้เพิ่มความวิ้งมากขึ้น และเราใช้ตัวนี้เหมือนเดิม อุปกรณ์ไม่เยอะ ทาไปที่สีเข้มแล้วก็ปัด เพื่อ shading หัวตา ปัดไปค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ เค้กใช้ตัวนี้นะคะ Miss T นะคะ ตัว Black So Black นะคะ So Black จริงๆ สมชื่อ ตัวนี้คือดำมาก ดำสนิท เขียนง่ายมากๆด้วย หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ในการทำให้อายไลเนอร์ของเราแบบมีความ blend มีความฟุ้งมากขึ้น โดยเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการทาขอบ ของอายไลเนอร์นะคะทำให้อายไลเนอร์แบบมีความแบบ ฟุ้งมากขึ้น ไม่เป็นเส้นดำเกินไปนะคะ tap ๆไป ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นการทาลิปนี่เค้กใช้ 3CE ตัวนี้นะคะ สีสวยมากๆทุกคนเป็นสีเบอร์ matte 115 นะคะ ใช้จนเหลือเท่านี้ คือ <laughs> ใช้บ่อยมาก นี่นะคะทาไปเลย ขอบปาก อ่ะ ทาประมาณนี้แล้วใช้นิ้วเนี่ยค่ะ blend หลังจากนั้นนะคะเค้กจะใช้ตัว 4U2 นะคะ ในการทาขอบปากด้านในเพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้คือใช้จนเก่าจนแห้งหมดแล้ว นี่ทาแถบๆข้างในเล็กน้อย นี่นะคะคือทั้งหมดในการแต่งหน้าทั้งหมด 10 นาทีในตอนเช้าของเค้กนะคะ Everyday Look ที่สามารถแต่งหน้าอย่างรวดเร็วไปทำงานตอนเช้าแล้วไม่สายได้นะคะ ใครนะคะที่ชอบแต่งหน้านะคะ ตอนเช้าลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ในการปาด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 เท่านั้น คือเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ รีบแต่งรีบทำรีบไปทำงานนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ใช้รองพื้นตัวเดียวนะคะ ใช้ primer ก่อนทารองพื้น ฉีดฉีดพ่นๆตัว primer ให้เราใช้แบบตัวพ่นนะทุกคน มันจะทำให้แบบเฮ้ยหน้ามันแห้งเร็วกว่าใช้เนื้อครีมสำหรับเค้กนะ หลังจากทารองพื้นแล้วทาแป้งได้เลย อัดแข็งก็ได้แป้งฝุ่นก็ได้ แต่วิธีทำให้เร็วขึ้นคือการใช้แปรง แปรงจะทำให้เราปัดเร็วขึ้นไม่ต้องมาแบบเอ้ยหน้า
แบบทะแยงทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย
และที่สำคัญตัวไฮไลท์ ถ้าตอนเช้าไม่ทันไม่จำเป็น แต่ถ้าใครชอบนะคะ
ใครแบบหน้าฉันต้องพุ่งต้องแบบสว่างเท่านั้นก็จัดค่ะ
ส่วนตัวเค้กเค้กจะใช้เป็นแป้งอย่างตัวที่บอกนะคะ จะใช้แป้งในการทำ bronzer แทนก็คือทากรอบหน้าด้วยแป้งสีที่เข้มขึ้น จากนั้นนะคะเราก็แค่ทาลิป ปัดแก้มนะคะหวีผม แค่นี้แหละค่ะ ก็ออกไปทำงานได้แล้ว 10 นาทีในตอนเช้าเค้กคือไวมาก
คือทุกคนเวลาตอนเช้ามันมีค่ามากๆอะทำอะไรแบบนานไม่ได้เลย สายแป๊บเดียวคือรถติดถูกไหมคะใครชอบทำเวลาให้เร็วก็ใช้เทคนิคประมาณนี้ได้นะคะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าเทคนิคของเค้กเอ้ยมันมีประโยชน์ หรือว่าอยากติดตามเค้กต่อไปนะคะ ก็สามารถช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์หรือ comment เพื่อเป็นกำลังใจให้เค้กหน่อยนะคะ เค้กพยายามจะแบบเอ้ยทำคลิปนั่นนี่นะคะ ให้สาระความรู้หรือว่า แบบอยากมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ใครแบบอยากติดตามเค้กก็ฝากด้วยนะคะ กับช่อง Cake Kanokon ค่ะ กดไลค์เขาหน่อยนะ please.
Would it be? Yeah.